สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์วันจันทร์แล้วก็วันพุธเนี่ยวันนี้นะคะเรื่องเด่นๆของคุณเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการติดต่อประสานงานที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียวล่ะแล้วข้อสำคัญนะคะในวันนี้ยังมีดวงของการเสี่ยงโชคด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของความรักค่ะซึ่งมีโอกาสที่จะปะทะคารมกันได้และคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันอังคารแล้วก็วันเสาร์วันนี้เรื่องเด่นๆนะจะเป็นในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภค่ะที่มีเข้ามาให้เราได้ยิ้มแย้มกันละในเรื่องของการงานก็ยังมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการถูกหยิบยืมเงินทองกันไว้บ้างนะคะ สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีขาวสีชมพูส่วนเครื่องประดับนำโชคค่ะก็จะเป็นไข่มุกเพชรทองคำหรือเครื่องประดับสีทองหรือเครื่องประดับที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะที่เราจะสักการะบูชาเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลกับเราเนี่ยก็จะมีเจ้าพ่อเสือหลวงพ่อบ้านแหลมแล้วก็พระศิวลีที่ทุกท่านสามารถที่จะขอพรได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดีหรือการเงินก็ดี คนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมค่ะหรือเกิดในวันนี้นะอย่างไรก็แล้วแต่ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะทำบุญเสริมวันเกิดนะคะด้วยการซ่อมแซมบูรณะวัดสมทบทุนทำบุญกับผู้ประสบภัยนะคะหรือการออกโรงทานเพราะตรงนี้จะเป็นอานิสงส์ให้เรามีความราบรื่นในชีวิตค่ะส่วนอาหารที่จะใส่บาตรหรือถวายสังฆทานนะในวันนี้นะคะก็ขอให้มีพืชผักที่มีหัวอยู่ใต้ดินเช่นมันเผือกนะคะกระชายข่าเป็นต้นนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้ชีวิตเราเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็เวลาจะเก็บเงินเก็บทองนะคะก็ยังเป็นการเก็บเงินทองได้อยู่แล้วก็ทำให้เรามีฐานะที่เป็นปึกแผ่นด้วย มาถึงเมื่อวานนี้กันสักนิดค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกก็คือ แปดสามเก้า แล้วก็ เจ็ดสอง รอบนี้ตัวในเลขเจ็ดเข้ามาในหลักสิบล่างค่ะ แล้วก็ยังเข้าสองตัวล่างของชุดวินด้วยนะชุดวินนะคะเลขที่ให้ไว้เนี่ยมีทั้งเลขเจ็ดแล้วก็เลขสองส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ หกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หกหนึ่ง รอบนี้ตัวเน้นเลขศูนย์ค่ะเข้ามาทั้งหลักหน่วยบนแล้วก็สิบบนเลยส่วนชุดวินนะคะก็เข้าสองตัวล่างด้วยเช่นกันชุดวินเนี่ยเลขที่วางไว้ให้อะค่ะก็จะมีเลขหกกับเลขหนึ่ง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสี่เลขเก้าเลขสองเลขแปดเลขสามเลขเจ็ดเน้นไปที่เลขสี่กับเลขเก้าชุดจับคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ห้าเก้า หกเก้า แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวีเล็กที่วางไว้ให้จะเป็นเลขแปด เลขหก เลขห้า เลขสอง เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เน้นไปที่เลขแปดกับเลขหก ชุดจับคู่ แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า สาม หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า หก แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวีเล็กที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหก เลขเก้า เลขแปด เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขสอง เน้นไปที่เลขหกกับเลขเก้า ชุดจับคู่ หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก ห้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า สอง เก้า อันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยนะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะ ช่วงนี้นะคะ หมั่นใส่บาตร หมั่นทำบุญแล้วก็หมั่นให้ทาน เพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีเงินทองเข้ามาหาเราอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีในเรื่องของโชคลาภ พรุ่งนี้ค่ะเราจะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้อาจารย์รักษณ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ